เจ้าของธุรกิจที่มีเครื่องจักรในการผลิตห้ามพลาด อี พี นี้ เพราะเดี๋ยววินจะเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณต้องลงทุนเครื่องจักรใหม่ มีธนาคารที่ให้เงินทุนคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดไปซื้อเครื่องจักรเหมือนเดิมอีกแล้ว
ทุกข้อมูลในคลิปนี้มาจากประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของวิน จากอดีตที่เคยเป็นคนวิเคราะห์การเงินเพื่ออนุมัติสินเชื่อธุรกิจ การอนุมัติสินเชื่อขึ้นอยู่กับเครดิตและนโยบายของแต่ละธนาคาร รวมถึงแผนธุรกิจของคุณเอง การกู้เงินเป็นเรื่องที่ต้องคิดอย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นกู้เท่าที่จำเป็นและมั่นใจว่าชำระคืนได้
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตีท้ายแบงก์ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมสินเชื่อธุรกิจของธนาคารนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่เหมาะสำหรับธุรกิจผลิตที่ใช้เครื่องจักรนะคะ เพราะว่าวินจะมาเล่าให้ฟังว่าหลายครั้งที่วิน consult หรือหลายคนยังไม่รู้ว่าเครื่องจักรเราเนี่ยสามารถเอาไปจำนำเพื่อเอาเงินทุนมาหมุนเวียนในธุรกิจได้ หรือแม้กระทั่งเราไปซื้อเครื่องจักรจากต่างประเทศก็ตาม หรือเราไปซื้อเครื่องจักรเพื่อมาผลิตก็ตาม ธนาคารเนี่ยจะมีวงเงินสำหรับการ support เครื่องจักรเก่าและเครื่องจักรใหม่นะคะ ซึ่งมีหลายธนาคารมากเลยที่มีวงเงินประเภทนี้ แต่วันนี้วินหยิบยกมาหนึ่งธนาคารนะคะ ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะ คือวินไปเจอ product โปรแกรมหนึ่งมาและเอามาเล่าให้ฟัง ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน ซึ่งวันนี้วินหยิบยกมาของธนาคารสีเขียวนะคะ เป็นวงเงินสินเชื่อ Equipment นะ ก็คือเป็นวงเงินสินเชื่อสำหรับการซื้อเครื่องจักร เขาแบ่งออกเป็นสองบริการก็คือเป็น leasing กับเช่าซื้อ เดี๋ยววินจะเล่าให้ฟังนะ คือที่ผ่านมาหลายคนอ่ะ ถ้าจะไปซื้อเครื่องจักรก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าที่ไหน บางครั้งอ่ะเราไปซื้อรถใช่ป่ะ เราก็ยังมีเขาเรียกว่ามี finance มี leasing รองรับในการซื้อรถ ซื้อรถขนส่ง ซื้อรถผู้บริหารซื้อรถใช้คืออันเนี้ยมีวงเงินที่สามารถขอสินเชื่อได้ แต่เครื่องจักรอ่ะ บางคนแบบต้องเก็บเงินอ่ะ เพื่อที่จะไปซื้อเครื่องจักรมาเครื่องหนึ่งสามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ซึ่งกว่าจะเก็บเงินบางครั้งเนี่ย ลูกค้าหรือคู่แข่งก็ไปไกลแล้ว ลูกค้าก็ไม่ใช่ลูกค้าเราอีกต่อไป เพราะเขาไปซื้อกับคู่แข่งแล้ว มันจะมีวงเงินประเภทหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าวงเงินสินเชื่อ Equipment หรือสินเชื่อ leasing เครื่องจักรนะคะเขาจะแบ่งออกเป็นสองบริการหลักๆ หรือสองแผนหลักๆ แผนแรกคือบริการ leasing ถ้าเป็นสัญญาเช่าการเงิน เมื่อครบสัญญาคุณจะเลือกเช่าต่อหรือเป็นเจ้าของเครื่องจักรหรือไม่ก็ได้ หรือคุณจะเช่าใช้เครื่องจักรอย่างเดียว ไม่ต้องเป็นเจ้าของ เมื่อครบสัญญาคุณต้องคืนเครื่องเข้าไป หรือคุณจะขายเครื่องจักรที่ปลอดภาระ และเช่ากลับไปใช้เลือกเป็นเจ้าของได้เมื่อครบสัญญา โอเค พูดง่ายๆ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซื้อเป็นเจ้าของเลย หรือคุณจะขายเครื่องคืนเขากลับไปเลย กับอีกบริการหนึ่งคือบริการเช่าซื้อ คำว่าบริการเช่าซื้อมันคืออะไร มันคือการทำสัญญาเช่าซื้อตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป เมื่อคุณเช่าซื้อหมด คือคุณจ่ายหมด คุณจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทันที คือไม่ต้องเลือก คือจ่ายครบ เหมือนเราผ่อนรถอะ ผ่อนรถครบปุ๊บ รถเป็นของเราทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยสองบริการนี้มันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น leasing หรือเช่าซื้อ คือถ้าเป็นเช่าซื้อเนี่ย คุณไม่ต้องลงทุนเครื่องจักรด้วยเงินก้อน จ่ายค่าเช่าคงที่ลดความเสี่ยงจาก cash flow ของธุรกิจ แล้วก็ตั้งเครื่องจักรบนที่ดินใดก็ได้ แม้จะเป็นที่ดินที่ไม่ได้ติดจำนองกับธนาคารนั้น คุณก็สามารถแบบไปซื้อเครื่องจักรมาหนึ่งเครื่อง แล้วก็เอาไปจำนำกับแบงก์สีเขียว แต่ที่ดินอาคารโรงงานจำนำกับแบงก์สีชมพู แบบนี้บริการเช่าซื้อสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็น leasing เนี่ย คือข้อดีของมันอ่ะ คือเลือกได้ ว่าคุณจะคืนเครื่องจักรไม่เช่าต่อ หรือคุณจะเลือกเช่าต่อก็ได้ หรือคุณจะเลือกซื้อก็ได้ เป็นเจ้าของก็ได้ leasing เลือกได้หมด แต่เช่าซื้อเนี่ยคือผ่อนครบเป็นของคุณแน่นอน สูตรลับนักกู้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้วงเงินเช่าซื้อเครื่องจักร หรือเราอยากไปซื้อเครื่องจักรมาหนึ่งเครื่อง ทีนี้เมื่อก่อนเราเคยใช้เงินสดซื้อ ตอนนี้เราจะใช้แบงก์ เราจะต้องทำยังไง อย่างแรกเลยให้คุณติดต่อธนาคารที่คุณหมุนเวียนในธุรกิจด้วย เช่นถ้าคุณแบบมีการหมุนเวียน transaction ของธุรกิจที่แบงก์สีเขียวไปติดต่อธนาคารแบงก์สีเขียวแล้วบอกว่าเนี่ยคือคุณทำธุรกิจนี้นะ แล้วคุณต้องการนำเข้าเครื่องจักรจากจีนนะ ขอวงเงิน แอล ซี เพื่อเปิดไปซื้อเครื่องจักรได้ไหม พอเครื่องจักรได้มาเนี่ย ก็เอามาจำนำหรือเอาไปจดทะเบียนเป็นเล่ม มันจะเป็นเล่มเหมือนเล่มรถเลยอะ่ะ พอได้เล่มรถเสร็จก็เอาไปจำนำกับธนาคาร ซึ่งธนาคารสีเขียวเนี่ยเขาสามารถทำเครื่องจักรได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะ สองรูปแบบคืออะไร คือหนึ่ง มี vendor นำเข้าเครื่องจักร คือมีตัวแทนนำเข้าอ่ะ เปรียบสภาพถ้าเป็นรถอ่ะ ก็คือ Toyota Honda Benz บี เอ็ม อ่ะ คือมีตัวแทนนำเข้า กับอย่างที่สองคือถ้าเป็นเครื่องจักรพิเศษมากๆ คุณสามารถที่จะ สั่งซื้อเครื่องจักรเอง แล้วนำเข้ามาเองได้ ธนาคารจะมีวงเงินรองรับ คือวงเงินที่เปิดไปซื้อเครื่องจักร พอเครื่องจักรเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วมาติดตั้ง ก็จะมีวงเงินเป็นวงเงินสำหรับเครื่องจักรเนี้ย ก็คือเขาจะโอนเงินไปชำระเงินที่ต่างประเทศ และให้เราอ่ะผ่อนชำระเขาเป็นงวดๆ ข้อดีของการที่เราแบบเอาเครื่องจักรมาจำนำธนาคารคือมันเป็นเหมือนแบบอยากให้นึกภาพเหมือนรถอ่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินก้อนอ่ะเพื่อไปซื้อเครื่องจักร เพราะบางคนอ่ะซื้อเครื่องจักรเป็นสิบล้าน ยี่สิบล้านนะ ต้องรอเก็บเงินเอาเงินก้อนไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปให้แบงค์เนี่ยไปจ่ายเครื่องจักรให้ก่อน แล้วเราก็มาผ่อนกับเขาเดือนละ สามแสน สี่แสน เนี่ย มันก็จะทำให้ cash flow ของเราเนี่ยคงที่ มันทำให้เรารู้ว่าภาระการผ่อนของเราเป็นยังไง และ leasing เนี่ยก็มีประโยชน์ทางภาษีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ คือสามารถนำค่าเช่าลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวน ถ้าเราทำสัญญาเช่าซื้อแบบ leasing leasing กับบริการเช่าซื้อแตกต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ leasing เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซื้อเครื่องจักรกลับคืน หรือคุณจะเช่าต่อ หรือคุณจะคืนเครื่องเขาเมื่อครบกำหนดตามสัญญา คุณสมบัติหลักเลย ถ้าคุณอยากจะขอสินเชื่อประเภทนี้ คือคุณต้องเป็นนิติบุคคลที่จดบริษัทมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี ส่งงบการเงินมาไม่น้อยกว่า สาม ปี และต้องมีประสบการณ์ในธุรกิจที่เกี่ยวข้อง นั่นแปลว่าถ้าคุณขอซื้อเครื่องจักรเพื่อผลิตถุงมือ คุณก็ต้องมีประสบการณ์ในการผลิตถุงมือ ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาคุณทำเฟอร์นิเจอร์ แล้ววันนี้คุณจะมาผลิตถุงมืออย่างเงี้ย แบงก์ก็จะมองว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ แล้วคุณจะขายยังไง คุณจะหาตลาดยังไงนะ หรือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็สามารถขอได้นะ แต่ต้องมีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า สาม ปี และต้องเคยมีความรู้ความเชี่ยวชาญ หรือเคยซื้อขายในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขอซื้อเครื่องจักรครั้งนี้ อย่างที่บอกว่าสมมติถ้าคุณขอแบบเครื่องจักรที่ผลิตถุงมือแต่คุณไม่เคยขายเลย แบงก์ก็จะมีความกังวลว่าแล้วซื้อมาซื้อมาผลิตแล้วจะขายใครแล้วมันจะขายได้จริงไหมนะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีรายได้ที่เพียงพอต่อการจ่ายหนี้ คือรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วสามารถจ่ายหนี้ได้หรือมี cash flow ที่สามารถจ่ายหนี้ได้ เช่น ถ้าคุณเนี่ยมี cash flow ของธุรกิจหรือมีกำไรของธุรกิจเนี่ยเดือนละ ห้าแสน บาท การที่คุณไปนำเข้าเครื่องจักรครั้งนี้มาแล้วผ่อนต่อเดือนละ สามแสน อันนี้มันบ่งบอกถึงความสามารถในการจ่ายหนี้คุณว่าคุณสามารถจ่ายหนี้ได้ แต่ต้องนับรวมหนี้เดิมด้วยนะ สมมุติถ้าคุณมี cash flow เหลือเดือนละ ห้าแสน แล้วคุณไปนำเข้าเครื่องจักรนี้มาแล้วต้องผ่อนเดือนละ สามแสน แต่หนี้เดิมคือเพิ่งไปขยายโรงงานไปแบบซื้อเครื่องจักรอื่นมาต้องจ่ายหนี้อยู่แล้วเดือนละ สามแสน กลายเป็นซื้อเครื่องจักรใหม่ครั้งนี้ สามแสน บวกกับของเดิมอีก สามแสน รวมกันเป็นยอดผ่อนหนี้ต่อเดือนเดือนละ หกแสน แต่บริษัทมี cash flow แค่เดือนละ ห้าแสน อันนี้ถือว่าจ่ายหนี้ไม่ได้นะ คุณอาจจะไม่ได้รับอนุมัติวงเงิน เพราะฉะนั้นอันนี้คือการวางแผน cash flow เพราะถ้ายอดขายคุณไม่ไปหรือเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะจ่ายหนี้ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เป็นเบสิกที่ทุกคนควรจะมีอยู่แล้ว คือไม่มีประวัติการค้างชำระ หรือไม่มีประวัติการติดเครดิตบูโร หรือไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ เพราะการปรับโครงสร้างหนี้มันหมายถึงว่าความสามารถในการจ่ายหนี้ของเราอ่ะมันลดลง ยอดขายเราลดลง เราไม่มีกำไรมากพอ หรือเราไม่มีกระแสเงินสดเพียงพอที่จะจ่ายหนี้ได้ เพราะฉะนั้นคือรู้แบงค์รู้เราคู่ร้อยครั้งผ่านร้อยครั้ง รู้เราคือเราต้องรู้จักเครดิตตัวเอง เราต้องเข้าใจงบการเงินตัวเอง เราต้องเข้าใจสภาพคล่องของธุรกิจ เราต้องรู้ว่ารายได้ของธุรกิจเป็นยังไง มันเติบโตไหม ครั้งนี้ในการลงทุนเครื่องจักรเนี่ยคุณจะมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ มี cash flow หรือมีกำไรเพิ่มเดือนละเท่าไหร่ เพียงพอต่อการจ่ายหนี้ไหม ส่วนรู้แบงก์ก็คือคุณต้องรู้เงื่อนไขของธนาคารว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากเห็นอะไร และถ้าเราขอเงินกู้ครั้งนี้ เขามีความกังวลอะไร เขากังวลว่ายอดขายเราจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เขากังวลว่าถ้าเราลงทุนในเครื่องจักรแล้วเราจะขายไม่ได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณปิดความกังวลให้แบงก์ได้ ดีลมันก็จะเกิด การขอสินเชื่อก็จะทำให้คุณได้รับอนุมัติง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังจะซื้อเครื่องจักร ลองเปลี่ยนจากเงินทุนตัวเอง มาเป็นเงินกู้แบงก์เพื่อให้คุณมีเงินทุน ใช้หมุนเวียนในธุรกิจ ส่วนเรื่องการลงทุนระยะยาว ลองหาทุนจากธนาคารมาช่วยคุณ ถ้าใครชอบ อี พี นี้นะคะ หรือใครมีเพื่อนที่แบบกำลังจะซื้อเครื่องจักร กำลังจะลงทุนเครื่องจักร หรืออยู่ในธุรกิจผลิตแล้ว ลองแชร์ อี พี นี้ให้เขาดู เขาจะได้รู้ว่า เฮ้ย มันมี product โปรแกรมนี้อยู่ เขาจะได้ใช้เงินกู้เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้ธุรกิจเขาเติบโต และถ้าใครชอบ อี พี นี้ฝากกดติดตามและฝากแชร์ด้วย รู้แบงค์รู้เรากู้ร้อยครั้งผ่านร้อยครั้ง แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ